ครับผมเรียนท่านประธานครับผมเพิ่มพงษ์ ชวลิตนะครับในฐานะสมาชิก วุฒิสภา ก็ก่อนอื่นได้รับฟัง ข้อเสนอแนะของกรรมาธิการแล้วต้องยอมรับว่า ค่อนข้างที่จะทึ่งมากๆนะครับเพราะว่าสามารถผูกเอา ศิลปินวัฒนธรรมพื้นบ้านมาสู่การพัฒนาสมัยใหม่ได้เนี่ย ซึ่งเรื่องนี้ผมดูแล้ว เท่าที่อยู่ในทั่วๆไปเนี่ยเรายังขาดประเด็นนี้นะครับ ถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยเรามักจะเห็น หลายประเทศที่เขาพยายามเชื่อมโยงเอาประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณี เข้ากับระบบปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเป็นญี่ปุ่นอะไรที่เราเห็นนะครับ หลายอันเราจะเห็นส่วนของประเทศไทยเนี่ย เราอาจจะยังไม่เห็นตรงนี้มากนักนะครับ ระยะหลังเราอาจจะได้ยินคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ แต่ว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ย สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยมันจะควรจะมาควบคู่ไปกับการมองพื้นฐานหรือมองรากฐานของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแล้วโยงเข้าเห็นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นอำนาจอ่อนหรืออำนาจอะไรก็ตามแต่ว่า ถ้าเราสามารถโยงซอฟต์พาวเวอร์เข้ากับวัฒนธรรมประเพณีแบบที่ผลการศึกษาครั้งนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมมีข้อสังเกต นิดหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อเสนอแนะ อาจจะเพิ่มเติมในสิ่งที่กรรมาธิการได้เสนอมาแล้วเนี่ย เรื่องแรก การทำ พื้นที่ตรงนี้ให้มีความเข้มแข็งเนี่ยผมคิดว่าถ้าจัดกลไกที่มันมีความชัดเจน จะเป็นรูปของกรรมการหรือเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างที่กรรมาธิการเสนอเนี่ยมีหลายกระทรวงเท่าที่เราดูหลักๆแล้วจะมีอว.อันหนึ่งนะครับวัฒนธรรม แล้วก็ศึกษาธิการ แล้วก็อาจจะรวมทั้งมหาดไทยหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย 3-4 กระทรวงเท่าที่เข้าใจขณะนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลไกที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการพัฒนาหรือทำให้รูปแบบนี้มีการเจริญเติบโตขึ้นไปได้นะครับถ้ามีการร่วมกันในระดับของกระทรวงส่วนกลางในส่วนนี้เนี่ยแล้วกำหนดรูปแบบของการพัฒนาหรือการส่งเสริมให้ดีเนี่ย เราจะเห็นการ สนับสนุนนโยบายจากส่วนกลางเข้ามาสู่พื้นที่ตรงนี้ได้อันนี้อันแรกเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้าง จะมีความสำคัญนะครับ หน่วยงานทั้ง 4-5 หน่วยเนี่ยมักจะมีหน่วยงานที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับถ้าเราสามารถทำให้หน่วยงานในสังกัดของเขาเนี่ยรับนโยบายส่วนกลางเข้ามาแล้วจัดทำออกมาเป็นนโยบายชัดเจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแผนแม่บทในการพัฒนาเพราะว่าแผนเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นแผนระดับจังหวัดหรือพื้นที่มันก็สามารถดำเนินการได้เพราะว่า วัฒนธรรมประเพณีที่เกิดขึ้นหรือที่นำเสนอกันมาเนี่ย เป็นลักษณะท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น ศิลปินหรือว่าทางด้านดนตรีหรือศิลปะต่างๆหรือการแสดงต่างๆเนี่ยเป็นของท้องถิ่นถ้าเราสามารถทำแผนแม่บทของท้องถิ่นขึ้นมาได้โดยการสนับสนุนของกลไกส่วนกลางด้วยแล้วก็กลไกของจังหวัดที่อยู่ในสังกัดนี้แล้วเนี่ยการพัฒนาจะง่ายขึ้นอันนี้อันดับแรกนะครับ อันดับที่สองผมคิดว่าถ้าทำให้ประชาชน ในจังหวัดนั้นได้เข้าใจถึงเอกลักษณ์และเข้าใจสิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่เนี่ย มันจะเป็นการ รับ หรือการ แสวงหาการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่หรือในจังหวัดนั้นได้เป็นอย่างดีเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ความยั่งยืนของสิ่งเหล่านี้จะมีขึ้นได้เนี่ย ถ้าประชาชนมีความพร้อมใจและก็รู้ว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นการพัฒนาแบบนี้เนี่ยและเขาร่วมมือร่วมใจกับทั้งจังหวัด แล้วสามารถเอาเอกลักษณ์นี้เป็นจุดเด่นในการทำให้เกิดวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ได้เนี่ยเขาก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือความมีหน้ามีตาหรือความเท่าเทียมหรือความศักดิ์ศรีของจังหวัดเนี่ยมันก็จะสามารถเป็นไปได้อันที่สองผมถ้าสามารถทำให้เรื่องนี้กระจายไปได้ ประชาชนทั้งจังหวัดได้รับทราบว่า พื้นที่นี้เนี่ยจะถูกยกระดับให้เป็นรักษาพิเศษเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าความภาคภูมิใจเนี่ยจะนำมาซึ่งการรักษาวัฒนธรรม ประเพณีมากขึ้นนะครับ อันที่สามเนี่ยผมคิดว่าการพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมหรือสิ่งที่ดีอยู่แล้วของจังหวัดนี้เนี่ย ให้มีการต่อยอดและยั่งยืน ไปตลอดเนี่ย จะเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเช่นศิลปินนักร้องจะมีแนวทางในการพัฒนาอย่างไรการละเล่นหรือว่าสิ่งต่างๆที่เด่นอยู่แล้วเนี่ย จะมีการสืบทอดพัฒนาอย่างเป็นระบบอย่างไงไม่ใช่ไปธรรมชาติถ้าแบบนั้นโอกาสในการสู้กับกระแสใหม่เนี่ยมันจะยากถ้าแบบนี้มันก็จะทำให้ จะมีการเสื่อมก็เสื่อมสลายไปได้แต่ถ้ามีแนวทางมีกลยุทธ์ในการรักษาและก็ต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนต่อไปเนี่ยมันก็สามารถเป็นประโยชน์อย่างได้อย่างดียิ่งนะครับ อันที่สี่ทางด้านงบประมาณผมคิดว่า ถ้าเราตั้งกรรมการมีแผนแม่บทชัดเจนมีความร่วมมือระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นได้แล้วเนี่ยการแสวงหาในเรื่องงบประมาณเนี่ย ซึ่งจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับและจะเป็นหลักประกันให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานได้ไอ้ตรงนี้ก็จะ สามารถทำให้แผนนี้มันสามารถไปได้โดยยั่งยืนนะครับ ประเด็นสุดท้ายผมว่าเป็นข้อเสนอนิดนึงว่าจริงๆรูปแบบของจังหวัดนี้เนี่ย ถ้าได้ศึกษาจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีหลายจังหวัดที่เป็นแบบนี้ตอนที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเชียงใหม่อยุธยาสุโขทัยนครศรีธรรมราชจังหวัดที่มีความเก่าแก่ของพื้นที่และมีรากฐานของศิลปะวัฒนธรรมถ้าสามารถทำจุดเด่นตรงนี้ได้เนี่ยเราจะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่มีรากฐานของวัฒนธรรมประเพณีอยู่หลายๆจังหวัดและเป็นจุดขายหรือเป็นจุดท่องเที่ยวได้เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาอีกแง่มุมหนึ่งของ ของสังคมประเทศเรานะครับและ จะเป็นแง่มุมที่มีการพัฒนาจากรากฐานวัฒนธรรมจริงๆก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อเสนอให้กับกรรมาธิการเท่านี้ครับผม